กรณีที่พบแอปพลิเคชันกู้เงินแฝงมากับระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟน 2 ยี่ห้อ เมื่อวานนี้ทางผู้แทนจำหน่ายในไทยนั้นก็ยอมรับอย่างชัดเจนนะคะว่าบางแอปพลิเคชันเนี่ยติดตั้งมากับเครื่องตั้งแต่ต้นทางเลย แต่บอกไม่ได้ว่าเจ้าของแอปพลิเคชันที่แฝงมาเนี่ยเป็นใครค่ะ นั่นก็ทำให้เกิดข้อกังขาตามมาอีกหลายประการ และเรื่องนี้ก็ดูจะไม่ได้จบง่ายๆซะแล้วนะคะ คือนอกจากกรณีที่ผู้นำเข้าโทรศัพท์ Oppo และ realme ได้ให้ข้อมูลที่มาที่ไปของการติดตั้งแอปพลิเคชันกู้เงินที่แฝงมากับระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์แล้ว กลางดึกค่ำคืนที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่หลายคนยังพักผ่อนอยู่ช่วงประมาณตี 2ทั้ง Oppo ทั้ง realme ประกาศผ่าน Facebook Official นะคะ มีการระบุถึงเนื้อหาที่บอกถึงแนวทางแก้ไขเร่งด่วน คล้ายๆกันด้วยนะคะทั้งสองค่ายมีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือการยุติการให้บริการแอปพลิเคชัน Fineasy เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เย็นวันที่ 13 มกราคม 2568 หรือว่าเย็นเมื่อวานนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือตั้งแต่วันนี้ 14 มกราคม สมาร์ทโฟนใหม่ที่ยังมีแอปพลิเคชัน Fineasy ไว้ล่วงหน้าจะไม่ถูกนำมาขายอีกต่อไปค่ะ 3 ก็คืออีก 2 วันข้างหน้าตั้งแต่ 16 มกราคม ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนปัจจุบันจะได้รับการอัปเดต OTA นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นระบบใหม่ที่จะไม่มีการดึงเอาแอปพลิเคชัน Fineasy เข้าไปอยู่ด้วยอีกต่อไป และ 4 ก็คือตั้งแต่วันนี้เหมือนกัน 14 มกราคม ทั้ง 2 ยี่ห้อจะหยุดติดตั้งแอปล่วงหน้าของแอปพลิเคชันสินเชื่อ ที่เป็นของบุคคลที่ 3 ทั้งหมดในอุปกรณ์สมาร์ทโฟนค่ะคุณผู้ชม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้แทนจำหน่าย Oppo กับ realme ไปชี้แจงกับกสทช. ชี้แจงกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติเมื่อวานนี้นะคะ
First, about Fineasy. So this app is used for the tool in our mobile. It's linked to the NFC and open the door and to help you about the payment. So this app we try to preload because to help our mobile can use NFC function and help people to get payments better. Same idea as the True Wallet. So this is the purpose for Fineasy app.
คือคำตอบของผู้แทนจำหน่ายโทรศัพท์เนี่ยยังถูกมองต่อไปได้อีกนะคะว่าการไปเปิดให้ผู้ประกอบการธุรกิจปล่อยเงินกู้ได้ข้อมูลส่วนบุคคลไปจนถึงขั้นดำเนินการทวงถามหนี้แบบไม่เป็นธรรมก็ต้องได้รับการพิสูจน์ว่าข้อมูลที่ถูกส่งต่อไปเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในทางไหนอีกถูกขายไหมถูกส่งต่อไปที่ไหนแล้วเป็นประโยชน์กับธุรกิจอื่นๆได้อีกหรือไม่ทั้งที่เจ้าของข้อมูลก็ไม่ได้ยินยอมขนาดนั้นนะคะขณะเดียวกันการเปิดช่องให้มีแอปพลิเคชันกู้เงินแฝงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตนะคะมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นความจงใจของผู้ผลิตและจำหน่ายสมาร์ทโฟนใช่หรือไม่ค่ะ
เก่าก่อนปี 66 เนี่ยปรากฏว่าเขาใช้วิธีการก็คือ เวลาอัปเกรดมือถือก็พ่วงไอ้ตัวนี้เข้ามาด้วย ฉะนั้นก็เห็นว่ามีความ เจตนาที่ชัดเจนนะครับในการที่ปล่อยให้มีแอป
ถึงกับปิดก็ได้
เถื่อนแอปอันตรายแบบเนี้ย
แต่
เปิดมาให้บริการกับผู้บริโภคเกิดขึ้นฮะอันนี้ก็จะเห็นองค์ประกอบของมันว่ามันมีการกระทำของทางผู้ประกอบธุรกิจเกิดขึ้นอย่างเจตนาด้วย แล้วก็มีการกระทำที่ในมุมที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็คือเรื่องของกฎหมายการกู้ยืมเงินการกฎหมายกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งก็คือมีการติดตามทวงถามหนี้ที่ผิดกฎหมายของประเทศไทยด้วยเช่นกันครับมาประกอบกัน
ค่ะความเห็นของรองเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคก็ชี้ด้วยนะคะว่าผู้เสียหายเนี่ยสามารถมายื่นเรื่องให้สภาองค์กรของผู้บริโภคช่วยดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายได้ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งผ่านสายด่วน 1502 หรือจะร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เพราะว่าตอนนี้มีข้อมูลจากลูกหนี้ที่ระบุแล้วว่าบริษัทกู้เงินไปเรียกดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดนั่นแสดงว่ามีความผิดและถ้าพบว่าจ่ายเงินต้นไปแล้วเนี่ยย่อมถือว่าจะต้องเลิกแล้วต่อการยกตัวอย่างนะคะยื่นขอกู้ไป10,000คุณผู้ชมรับเงินมา 6,000 ถูกหักไว้ 4,000 เป็นดอกเบี้ยแปลว่า 6,000 เท่านั้นที่เป็นเงินต้นถ้าจ่ายเกิน 6,000 มาแล้วก็ถือว่าจ่ายต้นครบแล้วนะคะไม่ต้องไปชำระเพิ่มอีกนะคะและบางแอปพลิเคชันที่มีก็ยังทำตัวเป็นประตูเปิดไปสู่การกู้เงินอีกหลายบริษัทจนพัวพันแล้วกลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ ส่วนผู้ที่ถูกเรียกเงินสูงเกินไปก็มีโอกาสจะเอาผิดแอปพลิเคชันเถื่อนด้วยนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือทีนี้ต้องหาให้ได้ก่อนใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังแอปพลิเคชันเหล่านี้ใครคือเจ้าหนี้ที่แท้จริงเป็นเจ้าของเงินตัวจริงถึงจะมีการดำเนินการทางกฎหมายได้นะคะหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจอื่นๆด้วยอีกหรือไม่ค่ะ
ก็คือให้ติดต่อมาที่สภาองค์กรของผู้บริโภคได้เลยนะครับในการที่เราจะต้องตั้งเรื่องนะในการฟ้องเป็นคดี
อืม
แต่ประเด็นปัญหาคืออย่างนี้ครับว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าหนี้เป็นใคร
อ๋อค่ะ
นึกออกไหมฮะเราจะยื่นเรื่องต่อศาลเนี่ยใครคือจำเลยของเรา
ค่ะ อืมอือฮึ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า Apple ก็ไม่ได้เป็นผู้ทำธุรกรรมโดยตรงเขาอาจจะเบี่ยงหรือมีตัวบัง
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ Apple ที่จะต้องทำตาม การร้องขอของหน่วยงานเมื่อวานนี้ก็คือกสทช.และสำนักงาน คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็คือจะต้องให้ข้อมูลว่าใครคือผู้ประกอบธุรกิจในการปล่อยกู้ครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้ามันเข้า
เพื่อที่จะให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถดีลหรือประสานงานหรือเจรจานะครับ
เรื่องนี้ก็เลยถูกมองว่าน่าจะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของผู้บริโภคผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเองหรือว่าหน่วยงานกำกับดูแลที่จะต้องมีการตระหนักถึงสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวแล้วก็การตรวจสอบเข้าถึงข้อมูลของแอปพลิเคชันต่างๆอย่างละเอียดอย่างทางผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ กำลังถูกทวงถามถึงความรับผิดชอบในการติดตั้งแอปพลิเคชันและการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และหน่วยงานกำกับดูแลนะคะก็มีข้อเสนอว่าควรจะพิจารณาปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันอย่างเป็นธรรมด้วยค่ะ